สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ที่น่ารักนะคะ FC ใหม่ FC เก่านะพี่น้องเนาะ พี่น้องทั้งฝั่งต่างประเทศเนาะค่ะ เมืองนอกเมืองนา ทางฝั่งลาวแน่ ทั้งอยู่ต่างประเทศหลายๆประเทศนะคะ ที่ให้กำลังใจเข้ามาเบิ่ง มาเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้พี่ใจเนาะ วันนี้พี่ใจก็สิมาสรุปผลหวยลาวพัฒนานะคะ อันของวันที่ 5 เนาะนะคะ ของวันที่ 5 กะคำเตือนเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คำเพื่อนจ๋า โอเค ผลหวยลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง ของประจำวันที่ 5 เนาะ ผลที่ออกก็คือ 160154 เนาะพี่น้อง มาเบิ่งดูว่าของพี่ใจเข้าอยู่บ่ พี่ใจให้เด่น 104 นะคะเนาะ เน้นรูดเนาะพี่น้องเนาะ เน้นรูด แล้วพี่ใจก็บอกพี่ใจมัก 1 เนาะพี่น้องเนาะ พี่ใจมักอยู่ที่ 1 เนาะ กะในส่วนของ 6 ตัวนะคะ 16 01 54 เนาะ กะเลข 6 ตัวก็ออกทางฝั่งพี่น้อง สปป.ลาวเด้อพี่น้อง สำหรับชุด 16 เนาะ พี่ใจก็ข้ามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในตารางมีเด้อค่ะพี่น้อง ในตาราง 16 เด้อ มีเด้อ 16 ในตารางครบ 6 ตัวเด้อพี่น้องนะคะ 16 นะคะ 01 เนาะ 01 พี่ใจมี 10 01 เลย มีทั้ง 10 และก็ 01 เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเด่น 1 กับ 0 แล้วก็ 54 เนาะพี่น้อง กะ 4 ก็มี ของพี่ใจก็มี 4 เด่น 4 ก็ออกโตกลับเนาะพี่น้องเนาะ สรุปว่างวดนี้ออกเข้าทั้ง 6 ตัวเลยพี่น้อง 16 01 54 เนาะ ในตารางก็ครบเลยพี่น้อง ในตารางก็ 16 นะคะ 01 45 เนาะพี่น้อง ครบ 6 ตัวเลยนะคะ ตารางครบ 6 ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครบ 6 ตัวเลยนะคะพี่น้องจ๋า เนาะ ในตารางเฮาก็ครบ 6 ตัวเลยเนาะพี่น้อง 1 16 01 อัน 45 เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็ยินดีกับพี่น้อง แล้วก็ยินดีกับเจ้าของนำพี่น้อง ดีใจกับเจ้าของ เจ้าของก็ได้อันวิ่งรูดด้วยพี่น้อง สองเด้งเลย พี่ใจรูด 1 กับ 0 เนาะพี่น้อง ได้สองเด้งเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่ามักแฮง 1 น่ะนะ มักแฮง โอเค พี่น้องก็ดีใจกับพี่น้องป้องปาย อันที่เขามารับชมเนาะ ผู้ใดที่อันบ่ทันมีโชคมีลาภก็สู้ต่อไปค่ะ อาจจะยังบ่ฮอดดวงของเฮาเนาะ หรืออันผู้ใดท่านใดที่ยังบ่เคยเห็นคลิปพี่ใจเนาะ ก็ฝากพี่น้อง FC ที่อันมาเบิ่งมาชมก็กดแชร์ออกไปให้พี่ใจเนาะ เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างกุศลเนาะพี่น้อง พี่ใจก็ให้ด้วยใจเด้อ ผู้ใดถืกก็ไปทำบุญทำทาน ใส่บาตรเนาะ หรือว่าก็ซื้อ พ่อมีพ่อแม่ที่อยู่นำพ่อแม่ก็ซื้อขนมซื้อข้าวต้มให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้บุญชนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง พี่ใจก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังเด้อพี่น้อง พี่ใจให้ด้วยใจเด้อ แล้วก็สูตรของพี่ใจมันจะเข้าวิ่งรูดเด้อพี่น้อง จับคู่กับเขาถ้าคนเจาะถึกเนาะแต่ว่า วิ่งรูดพี่ใจกำลังจับคู่ เข้าล็อกมากเลยหวยลาวนะเพื่อนเพื่อนหวยลาวพี่ใจไปดูเลย4ลาว5ลาวน่ะ อย่ามากระหลุดแค่รอบเดียวพี่น้องวิ่งรูดคุ้มเลย นะคะ เดี๋ยวเราก็จังสิไปสรุปอันหวยลาวให้เบิ่งเด้อมื้อเช้าพี่ใจก็สรุปไปแล้วเนาะ มาเบิ่งของวันที่7กันเลยพี่น้องจ๋าวันที่7พี่ใจก็ยังได้1อยู่เลยพี่น้องเด้อ เพราะว่าพี่ใจ2สูตรมันเทียบกันแล้วมันชนกันนะ1ก็ชนพี่น้อง2ก็ชนชนอย่างละ2ตัวแม่พี่ใจก็เลยหยิบมาเบิดเด้อบัดนี้ มันสิมา101หรือว่า1012ซะบ่พี่น้อง ก็บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไอ้หยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่ว่า พี่ใจก็ มั่นใจ1ยังอยู่นะพี่น้องมั่นใจ1ยังอยู่1กับ0นี่ยังอยู่เป็นตัวรองเด้อ แต่ว่า2กับ1นี่อัน ค่อนข้างสิมั่นใจหลายนะพี่น้อง ก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้ออัน ผู้ใดมักตัวใดก็จับเอาเลือกเอาเพราะว่าพี่ใจก็เพียงแต่เป็นเพียงแนวทาง แต่ตอนนี้พี่ใจกำลังเข้าล็อกอยู่เพราะว่า มันเป็นสูตรเดียวกันกับหวยลาวทุกตัวที่พี่ใจเฮ็ด ลาวพัฒนาลาวสามัคคีลาว VIP แล้วก็ หาลาวเลยน่ะ พี่น้อง มื้อนี้พี่ใจก็มื้อนี้เนาะมื้อนี้เป็นแบบเป็นพี่ใจลงคลิปของวันที่6เนาะลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์พี่ใจก็ได้แล้วรอบแรกพี่ใจรูดพี่ใจก็ได้ไปแล้วรอบแรกพี่น้อง กาพี่น้องปองไปผู้ใดอัน ที่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปเบิ่งเด้อว่าพี่ใจเว้าถูกหรือเว้าผิดเนาะพี่น้องเนาะฟังให้จบเบิ่งให้จบค่ะแล้วก็สิเข้าใจเนาะว่า พี่ใจให้ถูกบ่ถึงสิบ่มีคนเบิ่งหลายพี่ใจก็ภูมิใจเด้เพราะว่าเฮาเฮ็ดหวยมันเข้านะ เข้าทุกลาวเลยน้อย ลาวทีวีลาวสามัคคีลาวอีหยังพี่ใจเฮ็ดแต่บ่ได้ลงพี่ใจ เอาไปเสี่ยงโชคเจ้าของมื้อวานนี่ได้1,000กว่าบาทพี่น้องได้มา1,000กว่าบาท มื้อนี้พี่ใจก็ได้ เพราะว่าเฮาเป็นคนอันคำนวณเลขเนาะเฮารู้หลักเนาะ แต่ว่าพี่ใจก็บ่ได้ลงดอกวิธีคิดแบบใดนะพี่น้อง กะถ้าผู้ใดอยากรู้ก็คอมเมนต์มาเด้อเพื่อพี่ใจสิแบบแจ้งเข้าไปในไลน์พี่ใจยังบ่ได้มีไลน์กลุ่มดอกพี่ใจ บ่มีลงกลุ่มเกิมหยังเพราะว่าเฮ็ดงานยากเฮ็ดงานยุ่งก็เลยบ่อยากตั้งกลุ่มตั้งหยังนะพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมักในตัวเลขแล้วนะพี่น้องจ๋า กาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็ฝากพิจารณาไว้เพื่อสิเป็นแนวทางที่พี่น้องชื่นชอบเนาะผู้ใดบ่มักก็ข้ามไปเนาะ ผู้ใดบ่มัก ก็มักไปมักเบิ่งช่องใหญ่ๆพี่น้องก็ไปตามช่องใหญ่ๆเขาเนาะช่องน้อยๆเนี่ยก็ อยู่แบบห่างไกล <laughs> ถ้าเปรียบเทียบก็อยู่ห่างไกลผู้ใดบ่ค่อยสนใจดอกแต่ว่าเข้าดีนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าดีๆเด้อ กรุณาเพื่อนๆจะอันเชิญชวนไปเบิ่งเด้อ อันคลิปหวยลาว 4 5 ลาวน่ะก็ได้ ถ้าว่าพี่ใจเว้าผิดเว้าถูกก็ลองไปเบิ่งเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่ใจก็แยกเป็นชุดไว้ให้ แล้วก็แยกตัวเด่นนะ แยกเด่นวิ่งรูดนะ เมื่อวานนี่ก็รูดไปแค่จักรอบ รอบเดียวพี่น้อง สี่รอบอะนะ คุ้มเลยเด้ถ้ารูดอะนะ นะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ สำหรับช่องน้อยๆนะคะ เพื่อน ช่องน้อยๆที่กำลังหัดไต่หัดคลาน กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็ลองดูนะเพื่อนๆ ลองคอมเมนต์มาว่าถ้าใครอยากได้แนวทางหวยตัวไหนนะคะเพื่อนๆ แนวทางหวยตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดู เผื่อพี่ใจก็ตอนนี้กำลังศึกษากำลังคำนวณอยู่นะคะเพื่อนจ๋า วันนี้พี่ใจก็คำนวณหวยลาว HD หวยลาวทีวี โอ้ เข้าดีดีพี่น้องจ๋า เข้าดีมากเลยนะคะ โอเค ยืดยาวไปแล้วเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ